ขอบคุณมากๆที่พวกคุณแบบ support กันมาณวันนี้ที่ยอดขายพันกว่าล้านเนี่ยต้องแบบต้องยกความดีความชอบให้พวกคุณเลยเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มียอดขายนี้เกิดขึ้นไม่มีตำนานนี้แล้วก็ตอนนี้คือหนูแบบว่า เตรียมรับรางวัลเยอะมาก
อ๋อ
จริงค่ะต้องแบบขอบคุณมากๆรางวัลนี้มันเป็นของทุกคนและหนูก็ไม่ปฏิเสธเลยหนูไปรับรางวัลหมดเลยเพื่อจะเก็บประวัติศาสตร์เก็บปรากฏการณ์นี้ไว้
อ่า
และทุกคนเชื่อไหมว่า เทศกาลอ่ะมันก็มีช่วงเวลาของมันถ้ามันเป็นอย่างนี้ทั้งปีหนูว่าหนูก็อาจจะเป็นบ้าตายก็ได้เนาะเพราะมันก็
เครียด
เครียดสนุก
นางเครียดตลอดเวลานะคะทุกคนเป็นคนที่คิดอะไรตลอดเวลา
จริงเคลียร์นู่นเคลียร์นี่นะคะแต่ว่าสำหรับเจ้าของแบรนด์ท่านใดที่
อ่า
ต่อคิวอยู่คุณไม่ต้องห่วงเลยสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราเพิ่มเวลาให้คุณอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่ใช่เซตแรกๆที่คนดูหลักแสนหลักหมื่นขนาดนั้นนะคะแต่ก็เรื่องที่สองคือก็จะพยายามไม่ว่าจะช่วยซื้อสินค้าเองด้วยอยากอุดหนุนการที่เจนนี่ซื้อสินค้าลูกค้า5ชิ้น10ชิ้นมันเหมือนเป็นการให้ส่วนลดนะ
ใช่ อืม อ่า
คนจ่ายมา 50,000 แบรนด์เมื่อกี้หนูซื้อไป10ชิ้น 10,000 เท่ากับจริงๆแล้วเราก็ช่วยลดไปอีก
อืม
10,000 แล้วไหนที่เราจะช่วยทำคูปองหน้าไลฟ์อีกอะไรอีกนะคะแล้วในฐานที่เราพูดในมุมมองคนทำธุรกิจ
อ้าว ใช่
ในมุมมองคนทำถ้าหนูไปจ้างพี่หนูเล็ก rate 50,000แล้วคนดูยัง 5,000 ขึ้นหนูก็จ้าง
อ๋อแต่ว่าไม่มีนะ
ขอโทษค่ะ อันนี้เราพูดในมุมนักธุรกิจเนาะเพราะว่าตอนนี้เจนนี่ก็มีทักไปสอบถาม rate พี่ๆกันว่าโอเค
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่า
มันก็ยังมีที่แบบว่า พี่ๆเขาก็รับหลักหมื่นกันนะคือคนดูเราก็แบบ 1,000 2,000 3,000ตาม rate กันนี่แหละ
อืม ใช่คือตาม rate เอางี้ตาม rate ทุกคน
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เจนนี่ต้องลดราคาลงไปอีกเจนนี่มองว่าไม่ได้นอน
ใช่
จริงๆไม่ได้นอนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเท่าที่ไหวกันเจนนี่ก็ปรับตัวไปตามสภาพเร็วแล้วก็ตอนนี้ rate เหมา1ชั่วโมงเนี่ย ลูกค้าจ้างจองมาประมาณ30คิวแล้ว จริงหนูมี
อืม
rate เหมา1ชั่วโมงที่คุณมาร่วมไลฟ์ได้แล้วก็อยู่กับหนูเต็มๆ1ชั่วโมงเลยนะคะอันนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็
อ่า
เหมือนย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าเราไม่การันตียอดแล้วก็ตอนนี้หนูมีสิ่งใหม่ที่เราทำก็คือเราจะมีใบ
อืม
confirm ก่อนขึ้นไลฟ์อีกครั้งว่าเขาเข้าใจ rate จริงๆใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไลฟ์กันเสร็จเราพอเราผิดใจกันเราไม่สบายใจกันมันทำให้เรา ไม่ได้รู้จักกันแค่ร่วมงานกันเราทะเลาะกันเลยอย่างเงี้ยมันไม่ work
อ่า
ก็มีการ reconfirm ไปว่าโอเคนะคะ เราจับเวลาคุณพี่5นาทีนะเดี๋ยวที่เหลือเจนนี่ช่วยขายแล้วก็ เราไม่ได้มีการการันตียอดนะคะแต่ว่าเปิดการมองเห็นนะทุกคนสามารถตัดต่อแล้วก็เอา content อะไปยิง ad ได้ไปยำคลิปได้ว่าตัวเองแบบอยู่ในเทศกาลเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบก็แนะนำไปประมาณนี้แต่ว่าถ้าสมมติ
อืม
ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าแล้ววันนี้ต้องวนอะ ปีหน้าก็ไม่ได้นอน
คือมันจะเยอะ
จริงๆ ใช่แต่ก็ให้กำลังใจค่ะแล้วก็แนะนำไปก็สอนน้องๆแอดมินไปแล้วว่าถ้าลูกค้าเขาแบบว่ายอดไม่เยอะ ก็แจ้งเขาไปเลยว่าเขาแบบตัดคลิปยิง ad นู่นนี่นั่นก็แต่ก็ไม่ได้ support หรือช่วยเหลือทุกคนแบบตลอดเวลาจริงว่าเด็กๆเขาก็เหนื่อยกันทุกวันนี้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะเจนนี่ก็คือขอรับไว้คือเข้าใจมากๆว่าคนในทีมคือเหนื่อยทุกคนจริงๆเดือนกว่าแล้วที่ยังแบบมึนๆกันถามว่าจริงๆก็อยากรับพนักงานใหม่แต่พอพนักงานใหม่มาปุ๊บไม่ได้คัดอะความเป็นเจนนี่อะพอไม่ได้คัดคนเข้ามาข้อมูลบริษัทรั่วไหลดราม่าเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นคือมัน toxic จริงๆเจนนี่อยากทำงานเป็นระบบครอบครัวแบบนี้เหมือนเดิมแต่ก็สอนทุกคนว่า วิธีการในการคุยกับลูกค้าทำยังไงเมื่อเกิดเหตุที่ลูกค้าไม่พอใจไม่น่ารักหรือว่าคิวตกหล่นให้ทำยังไงเหมือนล่าสุด น้องแอดมินคนเก่าเนี่ยเขารับปากลูกค้าไว้ว่าให้วันที่12พวกเราทั้งหมดเนี่ยไม่ทราบกลายเป็นว่าเราไม่ได้ขึ้นวันนี้เขาทักมาเขาเสียใจมากๆเพราะเขาเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเจนนี่ก็เลยพูดไปว่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอบหน้าเจนเลือกเวลา
อืม อืม
prime time ในวัน payday ให้เลยแล้วเพิ่มเวลาจาก5นาทีเป็น
อ๋อ
15-20 นาทีให้เลย
อืม
เราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ support ทุกๆคนขอแค่ วันนี้ ไม่ใช่แค่วันนี้หรอกทุกๆวันนะ
กดใช้สิลูก
ถ้ามันมีแบบ
เห็นไหมมันจะเร็ว
เขาเรียกว่าถ้าทุกวันถ้ามันมีลูกค้าที่ไม่สบายใจเนาะหนูจะเป็นคนที่โทรหาเองตลอดถ้าหนู
กดหลายครั้งปล่อยกดแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
อ่าปล่อย
ว่าง เพราะหนูอยากคุยกับเขาให้เข้าใจวันนี้หนูโทรไปเลยพี่คะช่วงนี้มันเป็นช่วง
อ่า
traffic กลางเดือนนะ
อืม
ยอดขายมันไม่ได้พุ่งแน่นอนเพราะเราเพิ่งเสร็จแคมเปญ
ใช่
11.11 ถ้าพี่ยินดีให้หนูขึ้น
อุ้ย
หนูขึ้นให้ได้เหมือนเดิมแต่ถ้าพี่อยากเลื่อนพี่บอกมาเลยพี่อยากได้ช่วงไหนสิ้นเดือนต้นเดือนพี่แจ้งมาถ้าคิวยังว่างเราลงให้ถ้าเกิดว่ายังไม่โอเคอีกก็ไปแบบมกราได้ปลายธันวาได้คริสต์มาสได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็พยายามแบบเปิดใจคุยกันในฐานะมุมมองของคนทำธุรกิจเหมือนกันแต่ณวันนี้ก็ยังยืนยัน confirm เหมือนเดิมว่า
ยังไม่มีของแต่ว่ามีของ นี่อันนี้ของ เห็นไหมของอยู่ตรงนี้
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทุกคนได้หมดจริงๆนะคะแต่จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดพยายามนั่ง
ใช้ก็ใช้ กดค้างกด
balance ว่าการที่ลูกค้า
ได้
จ่ายตังค์ให้เรามาลูกค้าได้อะไรกลับไปและลูกค้าจะคุ้ม
อุ้ย
นะคะ ชีมีการเรียกคนดูฮะคืออะไรวะ อ๋อหมายถึงนั่งพูดแบบนี้ใช่ไหมก็พูดตลอดนะพูดตลอดค่ะแล้วก็มันก็มีอะไรมันก็อัปเดตกันตลอดนะคะอัปเดตอยากให้ทุกคนรู้บางทีทุกคนแบบเป็นห่วง
แล้วทำไมไอชีนั้นทำไม
อ๋อบูธนะคะบูธตอนนี้คือยังไม่มีแบรนด์ไหนยกเลิกนะคะอย่าไปเชื่อตามข่าวถ้ายังไม่มีหลักฐานออกมาถ้ามีแบรนด์ไหนยกเลิกเดี๋ยวพวกเราชี้แจงเองแน่นอนยังไม่มีแบรนด์ไหนยกเลิกแล้วก็ตอนนี้สรุปแล้วคือ เราจัดในห้างเพื่ออะไรพี่
อ๋อ
เนี่ยหนูได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาแบบเป็นนักธุรกิจที่รวยมากๆเขาบอกเขาสอนหนูแนะนำหนูว่าเจนฟังพี่นะทำครั้งแรกในชีวิตเอาสโคปที่เราไหวเอาแล้วลูกค้าทั้ง100
อืม
คนของเราเนี่ยไม่ต้องถึงพันหรอก ให้เขาสบายใจและทำให้เขารู้สึกดีกับการความเต็มที่ของเราที่สุดถ้าวันนี้เราเปิดบูธ 1,000 บูธจริงๆเจนเดินไม่ไหวเจนเดินแบบรีบเขาไม่โอเคนะแต่ถ้า100บูธเนี้ยจากปกติเราไปเดินบูธละ5
อืม
นาทีเพิ่มไปเลยบูธหนึ่งครึ่งชั่วโมงต่อ1รอบแล้วให้2 รอบ
อืม อืมอืม
แล้วให้อยู่กลางห้างแปลว่าถ้าเจนนี่ไม่ไปเดินไปที่บูธ มีลูกค้ามา
อ่า
ถูกไหมแล้วเราเลือกห้างดังด้วยนะ แล้วเราเลือกห้างดังด้วยคือ โอเคแหละค่าเช่าที่ในห้างอ่ะมันแพงกว่าในฮอลล์
อ่า
เราก็ยังโอเคเราก็เอาในห้างแล้วก็แต่สถานที่มันจำกัดกลายเป็นว่าบูธอ่ะไม่สามารถทำจำนวนเยอะแบบที่เจนนี่เคยคิดไว้ซึ่งถามว่าตอนแรกที่เจนนี่คิดไว้เราเป็นคนที่วัยรุ่นแบบหัวไว
อืม
เราอยากทำอะไรเราก็คิดไว้ก่อนปึ้ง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 สุดท้ายพอทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงเราจะเห็นแล้วอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ถามว่าวันนี้เรายังสามารถเปิดรับบูธได้จนถึง1,000บูธไหมเราก็ยังเปิดรับได้แต่ดราม่าฉ่ำแน่นอนเพราะว่าพี่เขาบอกว่า เธอดูแลไม่หมดอยู่แล้ว
ถูก
แต่ถ้าวันนี้100 คนนี้เธอแบบว่าทำให้เขาสบายใจทุกคนแล้วเธอทำมันเต็มที่อ่ะ
อ่า
เขาตามไปทุกจังหวัดอยู่แล้วแล้วพอมันเป็นจำนวนที่น้อยเขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่คนที่ไม่ได้ขึ้นกับเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันปังมันดีรอบต่อไปเราต้องรีบจองนะที่ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยเขาจองเมื่อไหร่ก็ได้อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยอีกอย่างคือถ้าเป็นในห้าง
เขาอยากจะคือ อ๋อ
อย่างน้อยอ่ะคนมาเดินห้างอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือออฟไลน์แล้วไหนออนไลน์จากพวกเราอีกนี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเปิดบูธในห้างแล้วก็จะมีศิลปินเนี่ยไปลงทั้ง12วัน
อ๋อ
แล้วก็ไลฟ์สดไม่สามารถไลฟ์ได้24ชั่วโมงเพราะห้างมันมีเวลาเปิดปิดแต่
อ๋อ
สิ่งที่ทดแทนของคนดูได้ก็คือตอนแรกหนูจะไปเดินแค่บูธละ5นาทีกลายเป็นหนูจะไปบูธละครึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วหนูจะเนี่ย
อืม
influ หรือว่าใครใกล้ตัวที่มีชื่อเสียงอะไรเราจะดึงไปช่วยงานตรงนี้กันทั้งหมดและหนูก็ รับฟังผู้ใหญ่มาหนูก็รู้สึกว่าหนูอยากทำตามที่เขาแนะนำเพราะเขาคือนักธุรกิจเขาคือลูกค้าหนูแหละเขาขายได้เป็นหลายล้านเลย
อืม
เราต้องฟัง
อ่า
เราอย่าดื้อเราอย่าสวนกระแสซึ่งก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้ดื้อไม่ได้สวนกระแสแต่ด้วยความที่เราไม่เคยทำเนาะเราก็จะคิดไกลคิดการไกลว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้โน่นนี่นั่นก็เลยโอเคหลังจากนี้นะคะรอเลยนะคะมกราคมนี้ตอนนี้หนูมี2ช้อยสุดท้ายแล้วในห้างรอเคาะนิดเดียวเรื่องวันเวลา
คิดเร็ว แต่ยังไม่ได้เคาะ ยังไม่ได้เคาะห้างยังไม่ได้อ๋อโอเค
เพราะภายในวัน 2วันนี้เลย เล่นอีกไอ้ป๊าป๊าทำให้หน่อยป๊าป๊าครับทำให้ลูกหน่อยครับพี่พลอยทำให้น้องหน่อยพี่บีทำให้โยจินหน่อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือ หนูสบายใจขึ้นด้วยนะเพราะหนูรู้สึกว่า
อืม
ถ้าลูกค้าเรา100คนเนี้ยแล้วเราช่วยเขาแบบเต็มที่อ่ะ เราโอเคเลยการันตียอดขายไหมไม่การันตีแน่นอนค่ะถ้าวันนี้เจนนี่การันตียอดขายให้ทุกคนหนูไม่จำเป็นต้องรับงานทุกคนเลย
อืม
หนูหาอะไรมาขายเองก็ได้ถ้าหนูมั่นใจว่าหนูขายเก่งขนาดนั้นหนูไม่เคยการันตียอดขายให้ใครหนูย้ำคำเดิมเลยนะคะอาจจะมีบางทีแอดมินบางท่านสื่อสารผิดหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่หลังบ้านที่เจนนี่ไม่เคยเห็นแต่เจนนี่พูดหน้าไลฟ์ตลอดว่าหนูไม่เคยการันตียอดขายของใครแต่เราก็คือขึ้นให้5นาที rate ยังไงเกิน1,000ออเดอร์ rate ยังไงซึ่งณวันนี้5นาทีถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่คุ้มเราเพิ่มให้เป็น10นาที
อ่า
จริงแล้วก็ตัวนำไปใช้ต่อปกตินะคะแต่ว่าเป็นเคส by เคสนะเฉพาะแบรนด์เล็กนะคะถ้าแบรนด์ใหญ่ยังไงก็ต้องซื้อแต่ถ้าแบรนด์เล็กค่ะคุณเอาไปใช้ฟรีเลย3ปีเคส
อืม
by 3เดือน 3เดือนใช้ปีก่อนเลยถ้าคุณยังไม่ปังอีกคุณใช้ฟรีไปได้จนถึง1ปีแต่คุณเราต้องคุยกัน
อืม
คุณเป็นแบรนด์อะไรแต่ถ้าอยู่คุณเป็นแบรนด์ระดับประเทศคุณจะมาเอาเจนนี่ไปใช้ฟรีทั้งปีแบบนี้ก็ไม่แฟร์เพราะว่าเราเองก็ต้องใช้หน้าใช้ชื่อทำมาหากินแต่ถ้าเป็นแบรนด์เล็กๆเลยที่คุณเพิ่งเปิดคุณมี
คือให้บอก
50,000 แค่นี้คุณจ้างเรามาคุณมีปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่น
อืม
คุณเอาไปใช้ฟรีได้เลยไม่ต้องจ่ายแต่ขออนุญาตคุยเป็นเคส by เคสตอนแรกคิดว่าจะให้ทุกเจ้าเลยก็เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่า วันหนึ่งถ้าเจนนี่มีพรีเซนเตอร์
อืม
มัน จะติดตัวเราแล้วเราก็โอกาสการทำงานมันก็จะลดน้อยลงด้วยแล้วก็ในห้างนะคะงานบูธก็จะมีมินิคอนเสิร์ตว่างไหมเนี่ย
มีบลูเบอร์รี่ปะ
นะกำลังจะพูดเลยมีมินิคอนเสิร์ตทั้ง12วันค่ะ
พี่เล่น12 วันเลยนะ
โอ้โห ชอบว่ะจริง
พี่เล่น12 วันเลย
ค่ะแล้วก็ ถามว่ารู้สึกนอยไหมที่วันหนึ่งต้องลด scope จาก 1,000 มา
อืม
100ไม่รู้สึกนอยค่ะแต่รู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ท่านนั้นมากกว่าที่
ช่วยบอก
จริง
แล้วเขาก็มีประสบการณ์
ดีกว่าที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันไม่ work
อ่าใช่
นะคะดีกว่าที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมาบอกทีหลังเพราะว่าถ้าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วมาบอกทีหลังอันนี้แย่มากๆแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจแล้วเขามาแนะนำเราขนาดนี้เราก็มองว่า ใช้ไมค์ทำไม
<laughs>
เราก็มองว่าเราต้องเชื่อฟังแล้วก็
อ่า
ทำซึ่งจริงๆ100บูธถ้าเป็นตีเป็นมูลค่าก็100 ล้านบาท100 ล้านบาทเนี้ยเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะเราก็ยังมีกำไรที่เหลืออยู่ซึ่งเจนนี่มองว่า
อืม
ทำครั้งแรกให้ปังให้ดีให้เต็มที่ ใครมีอะไรดีๆอยากแนะนำเกี่ยวกับงานนี้พี่ๆทักมาบอกหนูได้เลย
อ่า
หนูไม่ปิดลับใครเลยเพราะหนูเชื่อว่า ความคิดเห็นเมื่อมันมาจากหลายๆฝ่ายมันดีกว่าเราคิดคนเดียวแน่นอนแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆในนักธุรกิจด้วยนะคะที่แบบ แนะนำหนูมามันทำให้หนูรู้สึกว่าเติบโตเพราะฉะนั้นเราก็รับแค่100 ล้าน
อือฮึ
100 บูธนะคะตอนนี้ซึ่งพูดจากใจเลยนะว่าเหลือไม่ถึง20บูธแล้ว
โอ
และพี่เขาบอกว่าถ้าลูกค้าอยากขึ้นบูธกับเราจริงๆแล้วยังมีบูธฟรีให้กับหลายๆท่านอ่ะ
้
เราก็ค่อยจัดภาคกลางสัก2 ครั้งก็ได้3 ครั้งก็ได้
อืมอ่าอ่าอ่า
ก็ลองก่อน100บูธก่อนเพราะว่าถ้ามันปังมันดียังไงรอบต่อไปเราก็สามารถที่จะทำซ้ำได้อีกจริงค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้
ก็ทำได้อีก ค่อยๆทำไป
เราอาจจะ ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสุดท้ายเธอก็ทำไม่ได้ตามที่พูด โดนด่าตอนเนี้ย ดีกว่าเอาเงินเขามาแล้วเป็นพันล้านแล้วไปโดนด่าทีหลังเงินพันล้านใครๆก็อยากได้หนูก็อยากได้ค่ะและหนูก็เชื่อว่าตอนนี้หลายๆท่านที่แบบทักมาเรื่องบูธอะเยอะมากคือแม่พ่อค้าแม่ค้ามีทีมงานวัด
อืม อืม
ที่เขาแบบว่าเคยซื้อค่าเช่าที่วัด3 ล้านอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าส่วนงานวัดอืมอืมอืม
ประมาณเกือบ 100 ล้านอะ ทักมารอหนูอยู่ว่าหนูจะอนุมัติเมื่อไหร่อะ
อืม อ่า
ซึ่งหนูยังไม่ได้ตอบเลยซึ่งหนูก็คิดก่อนแล้วว่าโอเค หนูเอาตามนี้ก่อนดีกว่าเอา100บูธเนี้ยให้ยิ่งใหญ่ก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วอีกอย่างคืออย่าลืมว่าเราทำครั้งแรก
ใช
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำ
่
1,000 ล้านให้มัน work ขนาดนั้นแต่โอเคค่ะโอเคก็ก่อนหน้านี้เรามั่นใจว่าเราทำได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่กระแสเรากำลังแรงทุกอย่างมันกำลังเข้ามาพร้อมกันแต่ณวันนี้ยินดีแล้วก็ขอบคุณที่
อืม อืม อืม
พี่สาว ให้คำแนะนำมานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องชี้แจงเลยว่าเหลือประมาณ20บูธสุดท้าย
อ่า
ยินดีมากๆค่ะบูธฟรียังคงมีค่ะใน100บูธเนี่ยเรามี
ก็จะมีบูธฟรีที่บอกด้วย
ใช่ก็คือลด scope บูธฟรีอาจจะประมาณ10บูธต่อ1งานแต่ว่าถ้าสมมุติว่าปังรอบหน้า
อืม
ก็ จัดอีกกรุงเทพอีกทำเท่าที่ไหวทำเท่าที่สบายใจตามที่พี่เขาบอกดีกว่าเขาบอกว่าครั้งแรกเอาแบบเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่
อืม
แล้วสมมติทำไปแล้ว5ปีแล้วมันยังปัง เธอทำไปเลยพันบูธหมื่นบูธพี่เขาช่วยสนับสนุนเต็มที่
อืม
และพี่ที่แนะนำเจนนี่มาคือเขาซื้อเจนนี่ทั้งหมด15บูธ15ล้าน เพราะฉะนั้นเราเชื่อเขาเถอะ เนาะเพราะฉะนั้นเราเชื่อเขาดีที่สุด
อืม
นะคะเขาเป็นนักธุรกิจ
เขาเป็นผู้มีประสบการณ์ใช้คำนี้อืม
ใช่นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่20บูธสุดท้ายขออนุญาตเลือก มีคนเดานะแต่ไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะมองว่าพี่เขาเป็นแบ็คหรือเปล่าจริงๆเขาเป็นพี่สาวที่ให้คำปรึกษาเราเพราะเขาเห็นถึงศักยภาพของเราแล้วก็เขาสงสารเราทุกครั้งที่เราเจอดราม่าเพราะว่าเขามองว่าเราอ่ะ
อืม
เป็นคนที่มีความสามารถแต่เพียงเราแค่ ไม่มี กูรู
อืม
ไม่มีคุณซือที่จะแบบว่า เขาบอกถ้าวันนี้หนูเดินในทางที่ถูกต้องอะ
อืม
ยังไงหนูก็เจริญรุ่งเรืองเขาพูดอย่างนี้เลยแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้จะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังใครเข้าหาอะไรก็ให้พยายามแบบคัดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ในวันที่เรามีประโยชน์มีชื่อเสียงอะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนนั้นคนนี้จะนู่นนี่นั่นแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆแล้วก็อย่าปิดกั้น
อืม
แต่ก็อย่าให้ใจหมดทั้ง
อืม
100% อะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะที่แบบว่า เห็นถึงความศักยภาพของหนูดีใจมากๆหนูไม่ว่างนะแต่หนูมีโอกาสไปกินข้าวกับพี่เขามาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง คือดีใจมากจริงๆค่ะแล้วก็ตามนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่เขาแนะนำหนูอีกเรื่องคือดราม่าเนี่ยคนที่ด่าหนูอะ
อืม อืม
ให้กฎหมายดูแลทั้งหมดไปเลยดีกว่าแต่ไม่ต้องนิ่งนะหมายถึงว่า อย่าปล่อยอะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเอาผิดทางกฎหมายได้คือทำไปเลยถ้าอันไหนที่พูดแล้ว toxic พูดแล้วเหนื่อยอ่านแล้วไม่โอเคตัดทิ้งให้หมดเพราะว่าชีวิตคนเราอ่ะ
อืม
มันเกิดมาแค่แป๊บเดียวอ่ะ และเจนนี่คือแบบทำงานให้คนอื่นมาแบบเยอะมากอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีลูกค้าเหรอ ว้ายอีเตอร์ พี่ขอโทษนะคะพอดีว่าอีพวกนี้ไม่รู้ใครสักคนแหละค่ะ
<laughs>
มึงแล้ววันนี้เป็นมีเรื่องเครียดคือทำน้ำพริกลูกค้าหาย
อ้าว
ซึ่งเครียดมากเพราะว่ารู้เลยว่าแบบลูกค้ารอนานแล้วเราทำของเขาหายมันเหมือนเราไม่รักษาเขา
ไม่เราเก็บไปกินหรือเปล่า
พี่หนูพูดเลยน้องในทีมหนูเอาไปกินแต่ขอไม่พูดว่าใครเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนด่า
อ๋อ
จริงมันอยากกินมานานแล้วแล้วมันนึกว่าไลฟ์ไปแล้วเพราะว่าน้ำพริกกับเราไลฟ์บ่อยแล้วก็ขอโทษนะคะเดี๋ยวหนูจะกินทุกวันเลยค่ะ
เราก็เลยกิน อ๋อ
จริง
<laughs> ลูกค้ามา
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบโคตรโคตร control ยากเลย คือนางถามว่าพี่น้ำพริกที่อยู่ในครัวกินได้เลยไหมฉันบอกอ๋อถ้าไลฟ์แล้วกินได้เลย
อ๋อคือนี่ก็ไม่เห็นว่าเป็นอะไร
เพราะเมื่อคืนเรากินน้ำพริกไปหลายเจ้าไงแล้วก็บอกเอากินได้เลย
อ่าใช่ใช่แล้วก็คิดว่ากินแล้ว
สรุปแม่งของวันนี้
อืม
จริงค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะดีใจที่เวลาพูดเรื่องราวเหล่านี้แล้วคนดูเข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาด้วยเรื่องอะไรนะคะมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็นำไปใช้ต่อได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะอย่าพึ่งสินักดนตรีกินข้าวใช่ไหม เดี๋ยวพี่ตีกลองให้
มาให้กำลังใจขอบคุณนะคะหนูโอเคมากๆแล้วก็ถ้าเป็นแฟนคลับเจนนี่จริงๆถ้ารักเจนนี่จริงๆพี่ๆปล่อยผ่านได้เลยนะคะ
อืม
คือถ้าพี่ๆไปสาวความทุกคนหนูไม่ชอบให้มีคนมาบอกว่าเดี๋ยวติ่งแตดมันก็มาหรอกเดี๋ยวอีพวกติ่งติดแหมันอย่างเงี้ยมาบ่อยๆอย่างเงี้ยหนูไม่อยากให้มีคำแบบนั้นถ้าผิดทุกคนบอกว่าหนูผิดได้เลยถ้าถูกทุกคนบอกว่าหนูถูก
อ๋อ อืม
เราเติบโตไปด้วยกันหนูเองเป็นคนขยันก็จริงรายได้เยอะมากขึ้นก็จริงแต่หนูก็ยังต้องการกำลังใจและต้องการคำติชมจากทุกคนในวันที่หนู
อือฮึ
ขึ้นสูงถ้าหนูมีอาการเหลืองก็บอกหนูได้หนูก็ค่อยลดลงเราก็ไม่รู้หรอกนะนิสัยคนเราถ้ามันแบบ
อ่า
เรา
ไปถึงจุดนั้นแล้วอ่ะวันหนึ่งอาจจะมีได้ถ้ามี
มัน ใช่ไหมล่ะ
มันดีมากถ้ามีคนข้างๆเตือนอันนี้พูดเลย
พี่หนูเล็กก็เหมือนกันถ้าว่าน้องพี่แบบอันนี้พี่เห็นแล้วนะน้อง
อ่า
เป็นอย่างนั้นอย่างนี้พี่หนูเล็กทักมาได้เลยแต่ขอเป็นหลังบ้านนะเพราะว่าพอมาหน้าบ้านมันก็โดนดราม่าอีก
อ่าอ่า ใช่มันจะเป็นดราม่าก็จะมีเรื่องราวต่อไป
จริง จริงค่ะจริงและที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดดราม่าเรียกคนดูนะที่พูดคือพูดอัปเดตถึงเรื่องบูธแล้วก็อัปเดตถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคนที่ติดตามเจนนี่ถ้าคุณต้องการไฟในการทำงานคุณต้องการแนวทางการทำธุรกิจคุณดูเจนนี่ได้เลยถ้าคุณต้องการพลังของความขยันคุณต้องการแบบพลิกชีวิตจากความจนไปเป็นความรวยทำยังไงวิธีคิดแนวคิดวิธีการใช้ชีวิตหลักการใช้ชีวิตต่างๆคุณมาดูเจนนี่ได้เลยค่ะหนูไม่ได้ถูกต้อง 100% ในเรื่องของอารมณ์แต่หนูจะทำตัวเองให้แบบดีมากขึ้นแต่สิ่งที่หนูถูกต้องแบบ 1,000,000% คือเรื่องของการใช้ชีวิตและเรื่องของกฎหมายหนูไม่ยุ่งเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยแม้แต่อย่างเดียวถ้าสมมติหนูต้องพลาดพลั้งเข้าไปหนูก็จะแก้ไขทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสรรพากรเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เราแบบว่าทำทุกอย่างให้ดีขึ้นและถูกต้องที่สุด
อือฮึ อืม
ได้ค่ะไปได้เลยลูก <coughs> ค่ะ แค่นั้นเลย นะคะกรุงเทพจัดที่ไหน2ห้างสุดท้ายแล้ว2ห้างสุดท้ายที่ดูเวลาว่าห้างไหนให้เวลาเราดีที่สุด
อ่าทุกคน อ๋อคือในห้างมันจะมีเวลาทุกคนในห้างมันจะมีระยะเวลาใช่ปะ
ค่ะ วันที่อ่ะคือถ้าเป็นช่วงต้นปีหนูทำไม่ได้เพราะว่าต้นปีคนกลับบ้านปีใหม่
อ่า
แต่ถ้าหลังกลางเดือนเป็นต้นไปหนูว่าเหมาะแล้วก็หนูอยากเริ่มวันเสาร์และหนูอยาก
อ่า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  อ่าถ้าวันเสาร์ห้างคนแตก
เอาใช่หนูอยากเอาศิลปินวงดังอ่ะลงวันเสาร์เลย
บลูเบอร์รี่ค่ะ
จริงนี่ตั้งใจเลยนะว่าแบบโอเค100 ล้านก็100 ล้าน100บูธก็100 บูธแต่ว่า
อ่า
ทำให้ดีที่สุด
ใช่ใช่ใช่ค่อยๆทำอย่างนี้ไป
แล้วตอนแรกก็แอบคิดว่าถ้าเดินไปบูธละ5
ให้มันเลิศ
นาทีแม่งมันดูเร่งรีบอ่ะมันดูเป็นเราแบบเขาซื้อเรามาเป็นล้านอ่ะ
อืม อือหือ
ก็เลยคิดว่าอย่างน้อยเดินไปก็สักครึ่งชั่วโมงดิวะ
อืม
อยู่กันตรงนั้นกินกันตรงนั้นเรียกคนเดินกันไปตรงนั้นเนาะแล้วอันนี้ก็
อ่า ใช่
happy อ่ะพี่หนูเล็ก happy ไหมถ้าทำแบบนั้น
แฮป ทำพี่ว่าดีกว่าเพราะว่าอย่างตอนแรกก็ยังเหมือนที่น้องเคยบอกมาก็ยังมีความรู้สึกว่าน้องมันจะจัดคือจะสถานที่จะเป็นที่ไหนวะจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
คิดไปเรื่อยไงไม่เคยทำไง
พอพันคนนึงมันจะอยู่หลายๆคนแล้วพันบูธแล้วมันจะอยู่ยังไงวะอะไรเงี้ยเราเคยมีความคิด
พันบูธ น้อยต่อไปคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้เลยค่ะสาหร่าย
อ่าเราเคยมีความคิดนั่นแหละแต่ว่าพอน้องเล่าให้ฟังเนี่ย
ว้าย ค่ะ
หนูก็เพิ่งรู้พร้อมกันทุกคนนะคะหนูไม่ได้รู้ก่อนนะเออ
จริง ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เลยเออถ้า100คนแบบที่เขาบอกมาหนูว่าดีนะถ้าอย่างนี้คือดีเลยแบบ
100 บูธจริง
ในห้างด้วยไม่ร้อนเออ
แล้วก็นี่แหละดารานักร้องอินฟลูเจอเลย
อืม
นะคะ
เจอหนูได้เลยนะคะ 12 วัน
แต่ตอนนี้ สาหร่ายโอซาก้าค่ะ
ไป ไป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 